Mod Epic Fight คือ mod ที่เข้ามายกระบบการต่อสู้ใน Minecraft ขึ้นไปอยู่อีกระดับทั้งระบบ skill ที่ลึกซึ้ง และท่าต่อสู้ของอาวุธที่โคตรจะหลากหลาย แต่วันนี้เราจะมาดูว่ามี mod อะไรบ้าง ที่สามารถเพิ่มความเจ๋งให้กับ Epic Fight ได้อีก ยังไงซะ ก่อนเข้าวิดีโอ ผมต้องแนะนำให้คุณผู้ชมไปดูรีวิว Epic Fight ของผมซะก่อนนะครับ จะได้เข้าใจและซึมซับ mod เสริมของวันนี้ได้แบบ 300%เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดู mod แรกกันเลยดีกว่า mod แรกเอาแบบเสริมคุณภาพชีวิตไปก่อน นี่คือ mod Shoulder Surfing ที่ก็แค่เอากล้องบุคคลที่ 3 มาไว้เหนือหัวไหล่นั่นแหละ แต่พอรวมเข้ากับ mod Epic Fight แล้ว บอกเลยว่าทำให้การต่อสู้ดูสมจริงและเท่ขึ้นแบบสุดๆ mod ที่ 2 คือ Resource Pack นามว่า Epic Fight Animation นี่คือแพ็คที่จะเสริมสวยให้ท่าต่างๆของ Epic Fight ตั้งแต่การเดิน สไลด์ กลิ้ง จนไปถึงการใช้อาวุธ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าอาวุธบางชิ้นก็เปลี่ยนท่าต่อสู้เล็กน้อย ในระดับที่เท่ขึ้นเฉยๆ แต่กับบางชิ้นแพ็คนี้อาจจะเปลี่ยนทั้งระยะและความเร็วในการโจมตีไปอย่างสิ้นเชิง เรียกได้ว่าเป็นอาวุธใหม่เลยก็ได้ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบคนล่ะนะเมื่ออยู่กันที่หอคอยเทเมนิกรูประตูแห่งโลกมนุษย์และปีศาจแบบนี้ คนที่รู้คงดีใจกันเนื้อเต้นแล้วสินะ ส่วนคนที่ไม่รู้ นี่คือ mod ยามาโตะ Move Set I am the storm that is approaching พอกัน ผมร้องเพราะเกิน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ใช่ครับ mod นี้เติมยามาโตะ ดาบผ่ามิติของ Vergil จาก Devil May Cry เข้ามาใน Minecraft และหน้าที่ของผมคือการทำให้อีตารางท่าอันนี้เข้าใจง่ายขึ้น ยามาโตะมีท่าฟันแบบปกติและท่าพิเศษ ซึ่งผมจะแทนด้วยเลข 1 กับ 2 1 เฉยๆ คือเอาฝักตีศัตรู 2 ครั้ง 1 1 คือการตีด้วยฝักแล้วฟัน 2 ที 1 1 1 คือต่อท่าเมื่อกี้ ฉับๆไปอีก 2 รอบ 1 1 1 1 จะเป็นการปิด combo ธรรมดาด้วยท่าฟันที่ผลักศัตรูออกไปได้ ทุกครั้งที่ตัวดาบฟันโดนศัตรูจะเป็นการเก็บพลังด้านขวาล่าง stack ได้สูงสุด 5 ครั้ง ท่าพิเศษเนี่ยแหละที่ใช้พลังดังกล่าว ถ้ากด 1 2 จะเป็น combo ผ่าขึ้น ท่านี้ผลักศัตรูได้ไกลสุด 1 1 2 จะฟันสะบัด ท่านี้แรงและกว้าง 1 1 1 2 คือ combo ที่แรงที่สุด เพราะจบด้วยการฟัน EI 2 ครั้งก่อนจะ warp ผ่านศัตรูมาฟันอีกรอบ โดย combo 1 1 1 1 ไม่สามารถต่อด้วยท่าพิเศษได้นะครับ หากวิ่งมาแล้วกดท่าพิเศษจะเป็นการ warp ผ่านศัตรู ฟันอย่างรวดเร็วและสร้าง damage แบบบังคับล้มอีกครั้งหลังเก็บดาบเข้าฝักไม่เท่ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรละ แต่ความเท่ยังไม่หมดเท่านั้น เพราะถ้ากดท่าพิเศษเฉยๆ จะเป็นการฟัน Foresight Slash ชักดาบโคตรเร็วจนมองไม่ทัน ท่านี้หากใช้ถูกจังหวะพอดีกับที่ศัตรูโจมตี เราจะทำการ warp หลบถอยหลัง แล้วก็ฟันซ้ำอีกรอบ แล้วหลังจากตรงนี้ก็เลือกได้อีก ว่าจะเข้า combo 112 หรือ 211 ซึ่ง combo counter แบบนี้ใช้ตอนกด parry ติดได้เหมือนกันนะเออ สุดท้ายสำหรับ Vergil คือถ้าเราเรียน skill step เอาไว้ ระหว่างที่ถือยามาโตะเราจะทำการ warp เปลี่ยนตำแหน่งแทน ไม่เร็วเท่าสไลด์ปกติ แต่ระหว่างที่ warp เราจะหลบ damage ได้ทั้งปวง จัดว่าเท่ โกงและเล่นมันสุดๆ แฝดน้ำเงินไปแล้ว ทีนี้ถึงตาแฝดแดงอย่างดันเต้บ้างล่ะ Infernal Gainer คือ mod ที่เติมถุงมือและรองเท้าหมาไฟ แรงบันดาลใจเน้นๆจากเบลวูฟของเจ้าชายปีศาจอาวุธชุดนี้ถ้าตีไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ศัตรูลุกเป็นไฟ combo หลักคือหมัดหมัดเตะฟาดเท้า ถ้าเว้นช่วงกดระหว่าง 2 หมัดแรกท่าเตะที่ 3 จะกลายเป็น Million Kicks ที่ยิ่งกดตียิ่งเตะนาน ก่อนจะปิดด้วยลูกเตะหมุนตัวอีกรอบ วิ่งมาตีจะเป็นการเตะหมุนตัวท่านี้นึกถึงคาโปเอร่าเลยครับ การโจมตีกว้าง แรง เร็ว เหมาะกับศัตรูเป็นกลุ่ม ถ้ากดท่าพิเศษจะเป็นการปาบอลไฟใส่ศัตรู แรงพอสมควรแต่ก็กิน skill 2 หน่วย ส่วน Rising Dragon คือท่า Uppercut ที่ส่งศัตรูลอยขึ้นฟ้าทำได้โดยการวิ่งมาและกดท่าพิเศษครับ สุดท้ายสำหรับอาวุธ Infernal นี่ คือท่าโจมตีกลางอากาศที่จะเป็นการเตะขาคู่ พุ่งตรงเข้าหาศัตรูแบบเต็มแรง และคงไม่มีท่าไหนเหมาะแก่การเตะโมงโลกลงจากหอคอยปีศาจไปมากกว่านี้แล้วล่ะ ไม่เพียงเท่านั้น mod นี้ยังเติม skill Royal Guard ของดันเต้เข้ามา ที่เมื่อ parry สำเร็จจะคืน stamina ให้และโจมตีกลับได้ทันที หากกดกันพร้อมกดโจมตีทันทีหลัง parry สำเร็จ เราจะได้ท่า Royal Straight Flush ที่ซัดศัตรูให้หมอบแบบโคตรแรงอีกด้วย และคืออีสอง mod ดันเต้ Vergil นี่ ก็คือคุมธีมพี่น้องทะเลาะกันอยู่นะ เพราะมันลงด้วยกันไม่ได้เว้ย เลือกเอาละกันว่าคุณผู้ชมชอบอันไหนกว่า และก็เม้นบอกผมด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ East Blue ขอให้คุณอิ่มหนำไปกับอาหารจานร้อน ที่พร้อมเสิร์ฟด้วยพ่อครัวขาไฟจาก mod Epic Sanji เข้าสู่โหมดพ่อครัวหัวเหลืองด้วยบุหรี่ของซันจิ ที่ดูทีก็มาเท่ขึ้นเป็นร้อย เดินหน้าก็เท่ เดินข้างแม่งก็ยังเท่ จะเท่ไปไหน อย่างที่รู้กัน มือน่ะ เอาไว้ทำอาหารเท่านั้น ซันจิจะวิวาทด้วย combo เตะและฟาดหน้าแข้งใส่ศัตรู หมุนตัว spin เตะระยะประชิดอย่างมีสไตล์ หรือจะกระโดดหมุนตัวแล้วฟาดลงมาที่ศัตรูแบบโคตร cool ก็ได้ ถ้ากดท่าพิเศษซันจิจะหมุนตัวอย่างรวดเร็ว จนเกิดเป็นไฟรอบเท้าขวาของเขา ในโหมดนี้ท่าโดดหมุนตียังเหมือนเดิม แต่ท่าโจมตีหลักจะเปลี่ยนแปลงไป ทั้งรุนแรงและรวดเร็วขึ้น แถมแน่นอนทำให้ศัตรูติดไฟซ้ำด้วย mod ซันจินี้มาพร้อมกับ skill ฮาคิ2อย่าง ได้แก่ฮาคิเกราะและฮาคิราชัน ฮาคิเกราะเวลากดคลิกขวาแล้วโจมตี จะเป็นการเคลือบตัวเอาไว้ ให้ตีแรงขึ้น 50%และรับ damage น้อยลง 50%จนกว่า stamina จะหมด ส่วนฮาคิราชันเหรอ เฮ้อต่อหน้าผมลำพังแค่ประคองสติ พวกมันก็ยังจะทำไม่ไหวแล้ว เท่จริงๆเท่เท่เหลือเกิน ใช้คำว่าเท่ได้เปลืองมากอ้อ skill นี้ cooldown 20 วินะ ต่อไปคือ mod ที่โกงสุดๆ แต่ก็มันโคตรๆเหมือนกัน Epic AGC คือ mod ที่เล็งจะเติมอาวุธสุด iconic จากอนิเมะเกมและ comic เข้ามาใน Epic Fight ซึ่งจะไปเริ่มตรงไหนถ้าไม่ใช่ดาบคิริโตะก็ใช่แหละ มันมีดาบอาซึนะอยู่อันหนึ่งแต่ 3 ดาบนี้ต่างกันแค่วิธี craft และรูปลักษณ์เท่านั้น หลักๆจะใช้คริสตัลมังกรในการ craft นะครับ ดาบ 3 เล่มนี้มีความพิเศษตรงที่ใช้ได้ถึง 3 แบบ ซึ่งสลับไปมาได้ผ่านหนังสือ skill 3 เล่มนี้ ได้แก่ดาบเดียว ดาบแทงและดาบคู่ ถ้าเรียน skill ดาบเดียว การใช้ดาบซาโอะจะไม่ต่างจากท่าของดาบ Minecraft ปกติเลย แล้วจะเรียนอันนี้ทำไม มาดู Rapier หรือ skill ดาบแทงดีกว่า skill นี้จะเปลี่ยนการใช้ดาบซาโอะให้เป็น combo แทง หมุน ฟันขึ้น จ้วงและแทง วิ่งมาตีเป็นการสไลด์แล้วทิ่ม ส่วน skill พิเศษนั้น กูไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนจากการใช้ดาบเป็น skill ติดปีก fairy ได้ยังไง แต่เท่ก็พอแล้วปะ skill นี้กินพื้นที่โคตรไกล แต่เราจะติดอยู่ในแอนิเมชันสุดเบียวนี่ก็ใช้ดีๆแหละครับ สุดท้ายคือ skill ดาบคู่ที่เทพทรูเหมือนไอ้บักคิริโตะเพราะใช่ครับ การเรียน skill นี้ทำให้ใช้ดาบซาโอได้ 2 เล่มพร้อมกัน ฟันศัตรูแบบยับยับที่เห็นอยู่นี่ combo เดียวนะครับเนี่ย ส่วนอันนี้ถ้าวิ่งมาตี คือกูถอดเกราะพุ่งทะลวง Ravager ได้พร้อมกัน 3 ตัว แล้วเอาท่าพิเศษไปดูเองละกัน กูถามจริงมึงเติมมากี่ทรูเนี่ย จบจากซาโอเรามาดูเคียวที่ผมไม่รู้ว่ามันมาจากเกมหรือว่าอนิเมะเรื่องไหนกันต่อดีกว่า มันคงสักเรื่องแหละ ใครรู้ก็บอกผมที แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญ เพราะถ้าโดนเคียวฟันก็หันครึ่งกันทุกราย การโจมตีกว้างมาก damage แรงมาก หมุนตัวเลิศมาก นี่ท่าวิ่งมาตี elegant สุดๆ จริตจะก้านมันได้อะเนาะ และนี่ท่าพิเศษ warp มาบูบี้มอนแบบใหม่แบบสับตัวมัมสุดๆแต่ท่าพิเศษของเคียวนี่เป็นอาวุธเดียวที่ใช้กลางอากาศได้ สุดท้ายคงถูกใจแฟนเกนชินกันน่าดู นี่คืออาวุธที่ชื่อธนูฝึกหัด ซึ่งก็ไม่รู้จะฝึกอะไรอีก แม่งโกงชิบหายอยู่แล้ว ยิงคลิกซ้ายจะเป็น combo ยิง 8 นัดผ่านการยิง 5 ครั้ง ไม่รู้หมุนตัวเอาเท่ครั้งหนึ่งทำไม คลิกขวาจะกลับมาเล็งแบบธนูปกติ และ skill พิเศษจะเป็นการเข้าแอนิเมชันเกนชิน ยิงธนูลงพื้นพร้อมระเบิดอย่างรุนแรง แต่ถ้าธนูโดนศัตรูก่อนลงพื้น มันจะไม่เกิดระเบิดนะครับ ธนูนี้ติด infinity ได้แถมล็อกเป้าอัตโนมัติ ใช่ครับ aimbot นั่นแหละ นี่ผึ้งทั้งฝูงอ่ะ ผม kill ตุยหมดโดยไม่เล็งแม้แต่ครั้งเดียว Weapons of Miracle คือ mod ที่ไม่ต้องมีคำอธิบายอะไรมาก นอกจากการเป็น mod เสริมที่อลังการที่สุดของ Epic Fight โดยผู้พัฒนาเดียวกันกับ mod ซันจิ ดันเต้ และใช่ครับ เจ้าของ mod Epic Fight มาทำเองเลย mod นี้เติมอาวุธใหม่เข้ามา 10 ชิ้น skill ใหม่ 18 อย่าง ชุดใหม่ 4 ชุด และ Enchant อีก 1 ถ้าผมหิวเงิน ผมพูดตรงๆว่า mod นี้แยกไปทำอีกคลิปได้เลยนะ แต่เพื่อคุณผู้ชมแล้วไม่มีอะไรที่ผมไม่ยอมทำหรอก เพราะงั้นฝากกดไลค์หรือเม้นเป็นกำลังใจให้ผมที mod นี้รีวิวโคตรเหนื่อย มาเริ่มกันที่อาวุธก่อนเลยดีกว่า Agony หอกสามง่ามสุดเท่มาพร้อม combo ที่เร็วและตีเป็นวงกว้าง วิ่งมาตีจะฟาดศัตรูขึ้นฟ้า โดดตีจะหมุนตัวแล้วฟาดลงมา ยิ่งโดดจากที่สูงยิ่งหมุนตัวเยอะขึ้น skill 2 เป็นท่า warp ขึ้นฟ้าก่อนจะแทงหอกลงมาระเบิดพื้น สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแก่ศัตรู ตีด้วยท่าปกติจะเก็บ stack ข้างล่าง สูงสุดถึง 3 ยิ่งเก็บ stack มาก skill 2 ยิ่งแรง Torment ขวานสุดจะดุดัน พร้อมท่าตีที่โดดเด่น เป็น combo หนักหน่วงวงกว้างที่จบด้วยท่าทุบพื้น วิ่งมาตีจะฟาดขวานอย่างรวดเร็ว ท่านี้สแปมได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าวิ่งมาตีมันสแปมได้ทุกอาวุธจนรู้สึกโกงเลยแหละ แน่นอนว่าการกระโดดตีจะเป็นการทุ่มขวานลงพื้น เอาซะตัวผู้ใช้ลอยเลยนะ ใช้จากที่สูงได้ด้วย Torment ไม่สามารถตั้งกันได้ แต่แทนที่ด้วยท่าชาร์จ ชาร์จหนึ่งครั้งจะหมุนแล้วฟาด สองครั้งจะพุ่งไปงัดเหยื่อขึ้นฟ้า สามครั้งจะฟาดเต็มแรงใส่หน้าศัตรู 4 ครั้งเนี่ย ปกติมันจะทำให้ขวานติดไฟ ก็ตีศัตรูแล้วติดไฟนั่นแหละฮะ แต่เวอร์ชันที่ผมใช้เหมือนมันจะ bug แฮะ เอาเป็นว่ามาดู ulti กันดีกว่า ใช่ครับ ผมเรียกท่า 2 ว่า ulti เพราะเราจะเปิดโหมด Berserk รับ damage รัวๆ แลกกับท่าฟันที่เปลี่ยนไป ดุดันไม่เกรงใจใครของแท้ท่ากระโดดนี่ก็แรงและกว้างขึ้น วิ่งมาตีนี่คือฟาดโหดเหมือนโกรธใครมาอ๋อท่าชาร์จในร่างนี้เปลี่ยนเป็น speed boost นะครับ โดยร่าง Berserk จะหยุดเองก็ได้ หรือรอมันหมดตอนเลือดเหลือครึ่งหัวใจก็ได้ครับ เพราะงั้นยาอย่าง regen หรือยาเลือดก็เป็นตัวเลือกที่ดีในการเพิ่มเวลาอยู่ในโหมดนี้ Ruin อาวุธที่ใช้ยาก แต่ถ้าใช้เป็นเราจะดึงศักยภาพสูงสุดของมันออกมาได้ ถ้าปกติเป็นการฟันวงกว้าง และปิดด้วยการแทงที่ส่งศัตรูกระเด็นออกไป วิ่งมาตีจะเป็นการเหวี่ยงดาบ เหมาะกับเวลาโดนศัตรูล้อม โดดตีจะเป็นท่าพุ่งลง ท่านี้กินระยะมาก แถมยังใช้พุ่งเหลาลงจากที่สูงได้อีกด้วย เวลาใช้ดาบปกติเราจะเก็บ stack ข้างล่าง ตันที่ 10 หน่วย เอา stack นี้ไว้ในใจก่อนนะครับ ทีนี้ skill 2เนี่ยแหละของแปลก ถ้าวิ่งมาและใช้ skill 2 จะเป็นการปาดดาบขึ้น แล้วเรียกดาบอีกเล่มจากพื้นขึ้นมาแทงซ้ำ2อย่างไรก็ตาม ถ้า stack ข้างล่างมีค่าตั้งแต่ 3 ขึ้นไป ท่านี้จะทำการ warp เข้าหาศัตรูที่อยู่ใกล้สุดก่อนจะซัดดาบขึ้นเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือจะเก็บเพิ่มอีก stack เรียกว่า stack Ender บอกแล้วว่าดาบนี้ใช้ยากเก็บ stack Ender ไว้ในใจก่อนนะ ต่อมาคือท่าโดดแล้วกด skill 2 นี่จะเป็นการ warp ขึ้นแล้วแทงลงมา พร้อมเรียกดาบเสริม ท่านี้เก็บ stack Ender ได้ทันที แม้ stack ดาบจะมีแค่1ก็ตาม สุดท้ายหากเก็บ stack ดาบได้ถึง 10 เราจะสามารถกด skill ulti เพื่อเรียกดาบพันเล่มออกมาจากพื้นได้ จริง ๆ สูงสุดก็แค่ 20 แหละทำให้ศัตรูทุกตัวที่โดนติดเชื่องช้าและ mining fatigue แน่นอนว่า skill นี้ใช้เก็บ stack Ender ได้ดีที่สุด และการเก็บ stack Ender ยิ่งเปอร์เซ็นต์ข้างล่างสูงยิ่งได้ speed boost มาก โดยทุกศัตรูที่โดน skill 2 โจมตีจะเพิ่มให้ตัวละ 5%และเพิ่มระยะเวลาของร่าง Ender 1 วินาที นี่คืออาวุธของคนสุดยอดที่แยกประสาทได้อย่างเฉียบคม ข้าน้อยขอคารวะคนคิดจะใช้ ส่วนผมขอไปอาวุธที่ปิดสมองใช้ก็เก่งดีกว่า นี่คือ Ender Blaster ปืนโคตรเท่พร้อมท่ายิงสุดจะเก๊กปืนนี้ยืนอยู่เฉยๆ จะ reload กระสุน 1 นัดทุก 3 วิ บรรจุกระสุนได้สูงสุด 12 นัด คลิกซ้ายคือท่าเตะต่อยระยะประชิด เก็บ stack เพื่อเพิ่มกระสุนผ่านท่านี้ได้ คลิกขวาจะเป็นการเล็งยิงพร้อมเลเซอร์บอกตำแหน่งทำ damage เร็วและแรงจากระยะไกล ท่าวิ่งมาตีจะเป็นการกระโดดเตะและถีบออก เท่โคตรพร้อมกดกลางอากาศได้อีก ท่ากระโดดคือการหมุนตัวและพุ่งขึ้น ท่านี้ใช้โดด 3 บล็อกได้ด้วยนะ แปลว่าถ้าใช้รวมกับท่าโดดถีบ จะทำให้เราดีดตัวได้สูงถึง 4 บล็อกแบบมีสไตล์ซะด้วย skill 2 คือ combo ยิงเก๊กๆ 5 นัด ก่อนจะจบด้วยกระสุนชาร์จนัดที่ 6 โดดและ skill 2 จะยิง 2 นัด เดินข้างและ skill 2 จะยิง 2 นัด พร้อมหมุนตัวหลบ วิ่งมาแล้ว skill 2 จะสไลด์ก่อนยิง อันนี้เท่จริงเถียงไม่ออก แต่เชื่อไหมครับ ถ้าเพิ่มอีกกระบอกไปที่มือซ้าย มันแทบจะกลายเป็นอีกอาวุธเลยเว้ย ถ้าคลิกซ้ายอาจแรงขึ้นเล็กน้อย แต่ตอนนี้กำลังไฟมันแรงขึ้น 2 เท่า reload กระสุนทีละ 2 นัด โดดตีจะเปลี่ยนเป็น Rider Kick แรงไกลและโคตรเท่ วิ่งมาตียังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวิ่งมาแล้ว skill 2 ดูนะ โดดยิงเป็นหนังแอคชั่นเลย ตอนนี้ skill 2 เฉยๆ จะเปลี่ยนเป็น combo 3 นัด ยิงรัว สไลด์มายิงรอบตัว ก่อนจะตีลังกาแล้วยิงท่าชาร์จ มึงจะเวอร์ไปไหนกูถามจริง สุดท้ายคือเดินข้างแล้ว skill 2 นี่จะเป็นการ นั่นแหละ โชว์เท่ มึงตีลังกาทำไมเยอะแยะวะ ถ้าคิดว่าอาวุธเมื่อกี้เวอร์แล้ว มาดูอาวุธที่เจ้าของ mod บอกว่าโหดที่สุดใน mod กันต่อดีกว่า Antitheus ท่าโจมตีปกติเป็นการเหวี่ยงเคียวไปรอบตัว ทำ damage พร้อมโอกาสติด Wither 20%เป็นเวลา 6 วิ ถ้าตีโดนศัตรูที่ติด Wither อยู่แล้ว มันจะ stack Wither ให้แรงขึ้น พร้อมรีเวลา 6 วินั้นใหม่ และทุกๆเลเวลของ Sweeping Edge ที่ตีบวกใส่อาวุธนี้ จะเพิ่มโอกาสตีติด Wither เข้าไปอีก 10%แปลว่าสูงสุดคือ Sweeping Edge 5 ก็โอกาสติด Wither 70%ถ้าโดดตีคือการปาดเคียวไปรอบๆ ถ้าวิ่งมาตีคือทิ่มแล้วยกก็ตามชื่อ คลิกขวาจะเป็นการเล็งและยิงกระโหลก Wither mark ศัตรูที่ยิงโดนเอาไว้ หากคลิกขวาอีกรอบตอนศัตรูติด Wither อยู่ เราจะ heal ตัวเองพร้อมทำ damage ใส่ศัตรูครับ ulti ของ Antitheus คือการดูดซับพลังของเคียวเข้าตัว ในโหมดนี้ท่าตีปกติจะเปลี่ยนเป็นหมัดที่รุนแรง โดดตีจะ warp ขึ้นแล้วต่อยลงพื้น วิ่งมาตีจะปล่อยเคียวกลับออกมา ฟาดฟันเหยื่อรอบๆ พร้อมโอกาสติด Wither ทีนี้ถ้าเราต่อยโดนศัตรูที่ติด Wither อยู่ เราจะเพิ่มเวลาของโหมดนี้ที่อยู่ขวาล่าง ถ้าเพิ่มเวลาไปจนเกิน 80 เราจะสามารถคลิกขวาเพื่อเปิดมิติหลุมดำได้ มันจะดูดสิ่งมีชีวิตรอบๆ เข้าสู่ศูนย์กลาง ก่อนจะระเบิดออกพร้อมทำ damage มหาศาล และบังคับเราออกจากโหมดปีศาจทมิฬทันที ท่านี้มันดูดและทำลาย item ด้วยนะครับ ใช้ระวังระวังล่ะ และระหว่างเข้าออกท่านี้เราจะทำ damage ใส่ศัตรูด้วยนะซัตสึจิน อาวุธที่ผมชอบที่สุดของ mod นี้ ดาบคาตานะที่เชื่อว่ามีปีศาจสิงอยู่ ดาบดำนี้ฟัน combo 4 ครั้ง วิ่งมาตีจะฟัดศัตรูขึ้น อาจ combo กับท่ากระโดดตีก็ได้ แต่ทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้ดาบเกิน 4 วิ เราจะเก็บดาบเข้าฝักพร้อมตั้งท่า EI เวลากดฟันจะสุ่มฟัน 1-2 ครั้ง ถ้าฟัน 1 ครั้งจะกว้างกว่า 2 แต่ DPS ต่ำลงครับ ในการตั้งท่า EI นั้น ถ้าวิ่งมาตีจะเปลี่ยนเป็นการ warp ผ่านศัตรู ฟัน 1 ครั้งและอีก 2 ครั้งหลังดาบเข้าฝัก นี่มัน Vergil ชัดๆ skill ดาบทั้งหมดจะเก็บ stack ข้างล่าง สูงสุดที่ 8 หน่วย ส่วน skill 2 ของซัตสึจิน จะเป็นการเปิดดาบเข้าสู่โหมดซากุระผลิบาน โหมดนี้บังคับให้เราฟันซ้ายขวา 8 ครั้ง พร้อมเพิ่ม damage ความเร็วและระยะ แต่ถ้าหยุดฟันเกิน 4 วิ เราจะออกจากโหมดนี้ทันที พร้อมเสีย stack ทั้งหมด ถ้าวิ่งมาแล้วกด skill 2 จะเป็นการสไลด์ผ่านศัตรู ฟัน 1 ครั้งก่อนฟันอีก 2 ครั้งหลังเก็บดาบเหมือนเคย แค่ระยะกว้างกว่าเดิมมาก ผมชอบซัตสึจินเพราะมันเข้าใจง่าย เท่ แต่ก็ไม่โกงหรือว่ากากจนเกินไปด้วย Herrscher ดาบในตำนานที่อยู่อันเดียวเดียวๆ จะมีท่าเหมือนดาบปกติทุกอย่าง Gazette โล่มหากาฬที่ลำพังมันตัวเดียวก็แค่กัน damage เท่านั้น แต่ถ้า Herrscher กับ Gazette มารวมกันจะก่อเกิดเป็นยุทโธปกรณ์สุดแกร่ง ที่ท่าหนึ่งฟัน combo ดาบ 4 ครั้ง ปัดศัตรูกระเด็นออกไป วิ่งมาฟันจะฟาดศัตรูขึ้น combo กับท่าโดดฟันได้ด้วย skill 2 คือการใช้โล่จู่โจม ฟาด stun พร้อมปาโล่ออกไป ก่อนจะย้อนกลับเข้าแขนแบบกัปตันอเมริกา โดดแล้ว skill 2 จะทุ่มโล่ลงพื้น หรือจะวิ่งมากด skill 2 เพื่อหมุนตัวฟาดด้วยดาบและโล่พร้อมกันก็ได้ โดย combo ของ Herrscher และ Gazette สามารถใช้สลับสอดแทรกกันไปมาได้ตลอดทั้ง combo ที่เจ๋งคือถ้าเราตีพร้อมกับศัตรู โล่จะ parry ให้เราทันที การป้องกันที่ดีที่สุดคือการโจมตีนั่นเอง Moonless มีดลอย Assassin ที่มี 2 โหมดให้ใช้ใน 1 อาวุธ โหมดข้างขึ้น ฟันปกติจะแทง หมุนตัวแล้ว warp ลงมาทิ่ม โดดฟันจะฟาดมีดลงพื้น วิ่งมาตีจะ warp และปาดไปทางขวา หลังใช้ท่านี้ Moonless จะเปลี่ยนเป็นโหมดข้างแรม ในโหมดนี้เราจะ warp ไปจ้วง หมุนตัวเป็นวงกว้าง ก่อนจะเกี่ยวศัตรูลอยขึ้นฟ้า โดยสามารถโดดตีเพื่อต่อ combo โดยท่า spin มีดสุดโหดนี่ก็ได้ ท่านี้ใช้โดดได้สูงสุดถึง 5 บล็อกเลยนะ ถ้ากด skill 2 เราจะปาพลุขึ้นฟ้า ใส่ debuff เรืองแสงไว้แก่ศัตรูรอบๆ หลังจากนี้ถ้าเราตีศัตรูที่เรืองแสงอยู่ พวกเขาจะติดสถานะตาบอด พร้อมทำให้เราหายตัวได้ ยิ่งตีซ้ำค่า blindness ยิ่งเพิ่ม และเมื่อ blindness หมดลงศัตรูจะได้รับ damage อย่างหนักหน่วง ตามจำนวน blindness ที่เรา stack เอาไว้ Great Axe นี่เหมือนดาบใหญ่ของ Epic Fight เลย แค่เร็วกว่าแต่ก็ตีเบากว่าด้วย มาใน 4 วัสดุคือเหล็ก ทอง เพชร และ Netherite กระบองยาว มีตั้งแต่ไม้จนไปถึง Netherite นี่คืออาวุธของวูคองอย่างแท้จริง skill ปกติจะเน้นตีรอบตัวก่อนจะผลักศัตรูออก โดดตีจะแทงพลองไปข้างหน้า วิ่งตีจะฟาดไปรอบๆ มี skill 2 เป็นการหมุนพลองรวดเร็วรอบตัว ซึ่งท่านี้กิน stamina นะครับ ชุดมี 4 ระดับทอง เพชร มรกต และ Netherite แต่ละระดับจะเพิ่มเลือดให้เรื่อยๆ ชุดพวกนี้ค่าป้องกันต่ำ แต่เหมาะกับ build อย่างอาวุธ Torment ที่ดูดเลือดเราโคตรๆเอาละผมจะวิ่งผ่าน skill แล้วนะ มันมีตั้ง 18 อันเลยอะ <gasps> skill 18 อันแยกออกเป็น passive 10 หลบหลีก 5 และป้องกันอีก 3 มาดู passive กันก่อน Heart Shield ทุกครั้งที่ยืนเฉยๆ จะเพิ่มเลือดเหลืองให้ 1 หน่วยทุก 1 วิ เต็มที่ 20 Mindset เวลาเลือดเหลือเกิน 80%จะรับ damage น้อยลง 20%และทำ damage มากขึ้น 30%อะดรีนาลินนี่ตรงกันข้าม คือถ้าเลือดเหลือน้อยกว่า 20%จะรับ damage น้อยลง 40%และทำ damage มากขึ้น 60%การเตรียมใจคือยืนเฉยๆ 2 วิจะรับ damage น้อยลง 40%เป็นเวลา 2 วิเช่นกัน พลังแฝงคือที่ยืนเฉยๆ 4 วิจะไม่ติด stun และทำ damage เพิ่มขึ้น 40%เป็นเวลา 4 วิ Critical Knowledge เพิ่มโอกาสตีติด cri 20%ซึ่ง damage จะแรงขึ้น 60%โดยทุก enchant กันไฟที่ใส่อยู่จะเพิ่มโอกาสตีติด cri 5%และทุก enchant กันระเบิดที่ใส่อยู่จะเพิ่ม damage เวลาตีติด cri 15%ใส่ผสมกันได้ด้วยนะ นั่งสมาธิท่านี้ให้กดนั่งนาน 2 วิเราจะเข้าสู่การทำสมาธิ โดยมันมีแอนิเมชันวางอาวุธตามแต่ละชนิดด้วยนะ นั่ง 20 วิจะเพิ่ม damage 40%นั่ง 40 วิจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีและเคลื่อนไหว นั่ง 60 วิจะรับ damage น้อยลง 50%พร้อมกับได้ regen 1ครับ ยิ่งนั่งนานเอฟเฟกยิ่งอยู่นานนะ Vampirize ตีดูดเลือดแบบ V Rising Dancing Blade ทุกการโจมตีที่ 4 จะแรงขึ้น 80%ได้เอฟเฟกต์โน้ตเพลงแถมมาด้วย สุดท้ายคือ skill ทนธนูทำให้ไม่ติด stun จากการโดนธนูยิง เฉพาะ skill นี้เท่านั้นถ้าตายต้องเรียนใหม่นะครับ และพวก skill active ส่วนใหญ่มันต้องเรียนบาง skill มาก่อนนะครับ ก็มาหาอ่านเอาตรงนี้แล้วกันเนอะมาต่อกันที่ skill หลบอย่าง Dodge Master skill ของคนขี้เกียจกดหลบเพราะมันจะ Ultra Instinct ให้เราเรื่อยๆ เวลามีการโจมตีต่อเนื่องเข้ามาจนกว่า stamina ของเราจะหมด Ender Step วาร์ปหลบได้แบบ Enderman เท่และเข้าใจง่าย Ender Obscuris คือขั้นต่อไปของ skill ตะกี้เราจะวาร์ปไปข้างหลังศัตรูตัวล่าสุดที่เราตี ในระยะ 30 บล็อกโคตรจะนินจาบอกเลย Precise Roll คือมันก็แค่สกิลกลิ้งที่ดีขึ้นนั่นแหละ กิน stamina น้อยลงแถมเร็วขึ้นด้วย อันนี้แหละใช้แล้วเหมือน Dark Souls สุดๆ Bull Charge นี่คือกูสุดจะทนและวิ่งชนแม่งเลย สุดท้ายคือสกิลป้องกัน เริ่มที่ Counter Attack คือถ้ากด Parry ติดเราจะโจมตีศัตรูคืนทันที อันนี้คือแต่ละอาวุธที่ใช้กันและ Parry ได้ของ mod นี้ครับ Perfect Bulwark ถ้าการโจมตีติดกัน 5 ครั้ง เราจะปล่อยพลังงานที่สะสมออกซัดศัตรูให้กระเด็นออกไป ใช้ได้เฉพาะอาวุธยาวนะ Vengeful Parry ตอนนี้กดกันเราจะตั้งท่ากัน 2 วิ ระหว่างนี้กันได้ทุก damage และไม่กิน stamina เมื่อจบ 2 วินั้นลงท่าโจมตีต่อไปของเราจะเป็นการโต้กลับที่รุนแรงเข้าไปอีก สุดท้ายคือ Enchantment หนึ่งเดียวที่เพิ่มมาโดย mod นี้ Invigoration หรือเพิ่มพลังนั่นแหละ ทุกๆระดับของ Enchant นี้จะเพิ่ม stamina ให้ผู้ใช้ 2 หน่วย ตันที่ 40 หน่วยนะครับ mod เดียว oh my god บอกแล้วเพื่อคุณผู้ชม ผมทำได้ เอาล่ะ นั่นคือทั้งหมดของ mod เสริมให้ Epic Fight ที่ผมเตรียมมาในวันนี้ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์หรือเม้น mod ที่ต้องการให้ผมรีวิวได้เลยครับ งั้นสำหรับวันนี้ผมขอไปนอนก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.